เครื่องจองจำที่มั่นคง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หมู่มหาชนถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยขื่อคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่กล่าวเครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้ และทำด้วยหญ้า ว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ผู้มีปัญญาทั้งหลายย่อมกล่าวความรักใคร่พอใจในตุ้มหู แก้วมณี และความห่วงอาลัยในบุตรและภรรยานั่นแหละว่า เป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ฉุดให้สัตว์ลงต่ำ ซึ่งเป็นเครื่องจองจำที่ผูกไว้หย่อนหย่อนแต่แก้ได้ยาก ผู้มีปัญญาทั้งหลายตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้น ออกบวชเป็นผู้ไม่มีความห่วงอาลัย ละกามสุขเสียแล้ว